โยโยโยสวัสดีครับสมาชิก FC คลึงลูกหนังวันนี้อยู่กับผมเจเจษฎาเช่นเคยครับแล้วอย่าลืมว่าเราจะคลึงไปทุกส่วนของกีฬาฟุตบอลด้วยกันนะครับเหมือนเดิมครับคอนเซปต์เราวิเคราะห์ฟุตบอลทุกวันดังนั้นถูกผิดเรื่องหนึ่งแต่ข้อมูลที่นำมาให้ถูกต้อง 100% วิธีคิดง่ายๆคุณมีทีมเชียร์ในใจฟังคลิปคลึงลูกหนังถ้าตรงกันก็จัดไปง่ายๆแบบนี้นะครับที่ต้องจัดไปก็คือไลน์แอดของเราครับ @VIPKLN ย้ำว่ามีแอดนำหน้าหรือว่าจะคลิกตามลิงก์ด้านล่างนี้นะครับอย่าลืมกด Subscribe ช่อง YouTube คลึงลูกหนังด้วยนะครับเอามาถึงค่ำคืนวันพฤหัสบดีครับคืนนี้ก็ไม่เหงาเหมือนเดิมครับฟุตบอลมีฟาดแข้งกันเพียบเลยนะครับคลิปแรก3คู่ไล่เรียงตามเวลาเหมือนเดิมไปเริ่มที่เวลาเที่ยงคืนนะครับฟุตบอลโคปาอิตาเลียในรอบ8ทีมสุดท้ายนะครับเล่นนัดเดียวรู้ผลนะครับอตาลันตาจะเปิดบ้านเจอกับฟิออเรนติน่าครับอตาลันตาเนี่ยรอบที่แล้วเปิดบ้านเอาชนะเวเนเซียมา 2-0 นะครับแต่ว่าหลังจากนั้นกลับมาเล่นในเกมลีกไม่ชนะ3เกมติดครับสภาพทีมเนี่ยไม่มีโยซิฟอิลิซิฟกับดูวานซาปาต้าที่ยังเจ็บนะครับตัวหลักๆตรงกลางแนวรุกมาเตโอเปสซีนาลุสลันมารินอฟสกี้นะครับมาริโอปาสลิกข้างหน้าเป็นหลุยส์มูเรียลฝั่งของฟีออรอบที่แล้วบุกชนะนาโปลี 5-2 ต้องเล่น120 นาทีนะครับแต่ว่าล่าสุดลงเล่นในเกมลีกแพ้คาบ้านให้กับลาซิโอไป 0-3 ครับส่วนหนึ่งคือการปล่อยดูชานวลาโฮวิชด้วยนะครับกองหน้าตัวเก่งแล้วก็ไปดึงอาตูคาบราครับกองหน้าคนใหม่เข้ามาแทนครับตัวหลักที่เหลือจามโคโมโบโนเวนตูรานะครับโคเซกาเยคอนนิโคลัสกอนซาเลสครับฤดูกาลนี้เจอกันมาแล้ว1นัดก็คือในเกมลีกนะครับฟีออบุกชนะ 2-1 ก่อนเกมเขายกให้อตาลันตาเหนือกว่านะครับคือจะว่าไปอตาลันตาก็ขาด2ตัวหลักแต่ว่าฟีออการไม่มีวลาโฮวิชนี่ส่งผลเหมือนกันนะครับเอาง่ายๆเกมที่เจอลาซิโอนี่เล่นแบบสู้ไม่ได้เลยนะครับส่งบอลเป็นรองเกมนี้ต้องมาเยือนอตาลันตาเน้นแน่นอนในฟุตบอลถ้วยรายการนี้นะครับคืออยากจะมีแชมป์ติดไม้ติดมือครับเกมแบบนี้เชียร์อตาลันตาดีกว่านะครับจะเปิดบ้านเบียดชนะอย่างน้อย1ประตูใน90นาทีเพื่อผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศเชียร์อตาลันตานะครับคู่ต่อมาเวลาตี 3ครับยูเวนตุสจะเปิดบ้านเจอกับซาซูโอโลยูเวนตุสเนี่ยรอบที่แล้วเปิดบ้านเอาชนะซามโดเรียมา 2-0 นะครับล่าสุดลงเล่นในเกมลีกก็เปิดบ้านเอาชนะเวโรนา 2-0 นะครับตัวใหม่ที่เพิ่งย้ายมาทำประตูได้ทั้งคู่นะครับทั้งเดนิสซากาเลียมิดฟิลด์ทีมชาติสวิตเซอร์แลนด์ครับรวมไปถึงดูชานวลาโฮวิชก็ประเดิมเกมแรกยิงประตูได้ทันทีนะครับที่เหลือตัวหลักๆเนี่ยเปาโล ดิบาลา อัลบาโร โมราตาก็ยังอยู่นะครับถือว่าแนวรุกค่อนข้างสมบูรณ์ครับจะขาดเพียงแค่เฟเดริโก เคียซ่าที่น่าจะมีปัญหาการบาดเจ็บจากเกมที่แล้วนะครับฝั่งของซาสโซโลรอบที่แล้วเปิดบ้านเอาชนะกายารี 1-0 นะครับแต่ว่าล่าสุดลงเล่นในเกมลีกบุกไปแพ้ซามโดเรียมาเละ 0-4 ครับโดมินิเก้ เบราดี อาเมด ตราโอเร่นะครับข้างหน้าเป็นเจลูก้า ซามัตตาเหมือนเดิมเจอกันมา1นัดในฤดูกาลนี้ครับในเกมเกาโชปรากฏว่าซัสโซโลบุกชนะ 2-1 แต่ว่านั่นเป็นช่วงที่ยูเวนตุสกำลังย่ำแย่นะครับท่านจำกันได้ต้นฤดูกาลนี่ออกสตาร์ทไม่ดีครับแต่ว่ายูเว่ ล่าสุดนี้เครื่องติดแล้วนะครับเอาง่ายๆยิ่งได้วลาโฮวิชมานี่ทำให้กองหน้าแนวรุกเฉียบคมมากยิ่งขึ้นนะครับผมดูแล้วเนี่ยเกมนี้โมเมนตัมมันไหลมาทางยูเว่ครับช่วงหลังฟอร์มดีขึ้นนะครับจะว่าไปคือเอาง่ายๆกลับมามีลุ้นได้ซ้ำไปนะครับเชียร์ไปที่ยูเวนตุสเลยครับผมว่าซัสซูโรช่วงหลังเกมรับมีปัญหานะครับยูเว่จะชนะแน่ครับ1ประตูมีแน่ลุ้นเม็ด2นะครับ ปิดท้ายที่เวลา 2:45 ครับไปดูพรีเมียร์ลีก อังกฤษนะครับวูฟแฮมตันวันเดอร์เรอร์จะเปิดบ้านเจอกับอาร์เซนอลวูฟมีอยู่34แต้มเกมล่าสุดในลีกบุกชนะเบรนท์ฟอร์ด 2-1 แต่ว่าลงเล่นใน FA ครับกลางสัปดาห์แพ้คาบ้านให้กับนอริชแบบพลิกล็อกมา 0-1 นะครับควางฮีชานกับเปโดรเนโตยังเจ็บลงไม่ได้ครับตัวหลักรูเบนเนเวสเจามูตินโญ่3แนวรุกก็จะเป็นตรีเกาดานิเอลโปเดงส์ข้างหน้าเป็นราอูคิมิเนสนะครับฝั่งของอาร์เซนอลมีอยู่36แต้มเกมล่าสุดในลีกเปิดบ้านเสมอเบอร์ลี่ 0-0 นะครับก็ลุ้นได้เปเป้กับเอเนนี่กลับมานะครับจากทีมชาติเช่นเดียวกับตรงกลางโทมัสปาเต้ครับก็น่าจะผนึกกำลังร่วมกับกรานิตชาก้าแนวรุกมาตินเนลลี่บุกโยซาก้ามาตินโอเดกาดข้างหน้าเป็นเลสซองเดลากาซัตนะครับเกมแรกที่เจอกันวูฟก็เป็นฝ่ายเอาชนะได้นะครับคู่นี้ก่อนเกมเขายกให้ ทางด้านของอาร์เซนอลบุกมาเหนือกว่าเล็กน้อยนะครับผมดูแล้วเนี่ยเกมนี้ใกล้เคียงสูสีนะครับวูฟเองเนี่ยเพิ่งจะไปเสียฟอร์มเหมือนกันในเกมที่แพ้คาบ้านกับนอริชตกรอบในฟุตบอลเอฟเอคัพแต่ว่าดูแล้วเกมนี้เล่นต่อเนื่องในบ้านนะครับสู้อาร์เซนอลได้สนุกแน่นะครับค่อนข้างสมบูรณ์ด้วยครับสำหรับวูฟครับดูแล้วผมว่าน่าจะมีคะแนนได้ในเกมวันนี้ซื้อ2มุมเชียร์ไปที่วูฟนะครับสรุป3ทีมครับชอบไปที่อตาลันตายูเวนตุสและวูฟแฮมตันวันเดอร์เรอร์ครับแล้วเดี๋ยวเจอกันในคลึงลูกหนังบิ๊กแมตช์ขอให้ทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย